ชีวิตจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเขาบอกว่าต้องยอมรับ ปรับเปลี่ยน เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำยอมรับปรับเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำถามว่าชีวิตทำไมถึงต้องยอมรับปรับเปลี่ยนเรียนรู้และลงมือทำครับเพราะชีวิตเราอะ มันต้องผ่านกระบวนการในการดำเนินชีวิตมาตลอดเวลาซึ่งเป็นเรื่องทั้งใหม่ๆแล้วก็เรื่องเก่าๆเป็นเรื่องที่แทรกเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลาจริงไหมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะทำอย่างไรให้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกับวันที่เราทำงานกับวันที่เรามีชีวิตอยู่กับวันที่เราจะผลักดันตัวเองไปในวันข้างหน้าให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เราเคยคิดไหมครับว่า ชีวิตเราอะจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไรเอาคิดง่ายๆแค่นี้ก่อนเคยคิดไหมว่าชีวิตฉันจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไรเคยคิดไหมเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไรนี่ต้องตั้งคำถามให้กับตัวเองแล้วนะครับแล้ววันสุดท้ายเราจะมีคำตอบครับค่อยๆไล่ลำดับความคิดไปนะครับแล้ววันสุดท้ายเมื่อผ่านกิจกรรมของผมไปทีละ step ทีละ step ทีละ step แล้วเราจะได้คำตอบในวันสุดท้ายว่า ชีวิตเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไร ตรงนี้สำคัญนะครับต้องถามว่าในแต่ละเช้าที่เราตื่นในแต่ละคืนที่เราหลับเราคิดเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรกที่เราตื่นมาครับ ในแต่ละคืนที่เราหลับเราคิดเรื่องอะไรเป็นเรื่องสุดท้ายครับในทุกวันจันทร์ที่เราตื่นมา เรามีความตื่นเต้น พรุ่งนี้วันจันทร์หรือ วันจันทร์อีกแล้วแบบไหนครับ <laughs> โอ้โหแสดงว่ามีใจรักงานมาก ในแต่ละจันทร์ที่เราตื่นเราดึงดัง หรือ แบบไหนครับ แล้วชีวิตจะอยู่ยังไงอะ เพราะว่าชีวิตเรายังต้องทำงานใช่ไหมครับ ต้องถามก่อนครับว่าทุกวันเนี้ย เรารักในงานที่เราทำไหมครับ งานมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วจริงไหมครับ งานมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว งาน ทำงานแล้วได้เงินจริงไหม ถ้าให้ทำงานแล้วไม่ให้เอาเงินเอาไหม ไม่เอานะครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขดังนั้นนะครับเราจะต้อง ทำงานให้มีความสุขด้วย ถ้าตราบใดก็แล้วแต่ที่ทำงานแล้วไม่มีความสุขเราจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ยังไงจริงไหมครับ เพราะตื่นเช้ามาเราจะต้องไปทำ บางครั้งเราก็ไม่อยากจะเจอเพื่อนร่วมงานเพราะว่าฉันไม่ชอบมัน มีไหม เวลาไปดีลงานกับไอ้คนเนี้ยโอ้โหมันยังไงก็ไม่รู้ไม่อยากจะเจอหน้ามันเลยมีไหม
ไม่มี มี
แล้วชีวิตจะมีความสุขได้อย่างไรถ้าทำงานแล้วไม่มีความสุขไม่อยากเจอหน้าคนนู้นคนนี้คนนั้น วันนี้ลดอคติในใจตรงนี้ออกซะ ปลดพันธนาการที่อยู่ในหัวใจออกแล้ว ชีวิตเราจะเปลี่ยนนับจากวันนี้เป็นต้นไปครับชีวิตเราจะเปลี่ยนล้างออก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 ใช้ชีวิตให้ใสๆล้างออกแล้วเราจะมีความสุขครับ